ดีเจใหม่มือถือบ้านนา พาเที่ยว
กราบทักทายสบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ พบ พ่อหน้าพ่อตากับผู้ขาเนาะบ่าวใหม่เนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาสิออกมาเว้าเกี่ยวกับ ซับเนาะพี่น้องเว้าสั้นๆเลยพี่น้องเนาะ ไผก็เป็นคือกับผู้ขาอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ขาก็ยอดซับก็สิฮอด ก็บ่ฮอดจักเทื่อเนาะยอดซับก็ แล่นออกแล่นเข้าผู้ขาก็บ่ฮู้คือกันเด้อ พี่น้องฮู้หรือว่าอ้ายน้องฮู้เนาะเพื่อนฝูงฮู้ก็แนะนำแหน่เด้อบ่ฮู้คือกันเนาะ ว่ายอดซับหายไปได้จั่งใด ผู้ขาก็น้อยใจ หลายเติบพี่น้อง คำว่าน้อยก็ หลายเติบน้อยใจหลาย เฮ็ดมาก็ ลงทุนมาก็ เบิดหลายเนาะพี่น้องเนาะเว้าอีซะเนาะเว้าแบบ อันนี้เลยเนาะพี่น้อง เบิดหลายแล้ว กับไอ้ยอดซับนี่ แต่ผู้ขาก็บ่ฮู้ว่า พี่ยูเพิ่นสะตั้งกฎจั่งใดเนาะ จั่งใดก็สิขอสู้แหละพี่น้องเอ้ย ข้าก็สิขอสู้ ถึงซับสิหายไปใดก็สิขอสู้จั่งใดก็ ฝากติดตามแหน่เด้ออ้ายน้องเนาะหรือว่า หมู่คู่ที่เข้ามาใหม่เนาะ เพื่อนที่เข้ามาใหม่ก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวใจร้อนเดี๋ยวว่า สิตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ตามไปคือว่า บ่าวไม้ว่างบ่าวไม้ก็สิไปตอบ คอมเมนต์ทุกคนเลยเนาะพี่น้องสิไปแวะหาพี่น้องทุกคนเลย เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกเนาะออกมาเว้านี่ก็ คือว่าหั้นแหละพี่น้องเฮ็ดมาไผก็ต้องการไปถึงเส้นชัยทุกคนเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบนี้ไผก็บ่รู้ว่าคนอื่นสิโดนคือข้อยบ่ข้อยนี่ก็เริ่มน้อยใจคือกันพี่น้องว่ามันน้อยก็น้อยใจอยู่น้อยใจก็จั่งใดก็สิขอสู้แหละคือว่าแหละฝากเป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายน้องเด้อมื้อนี้บ่มีหยังเนาะก่อนจบคลิปก็มีคำสุภาษิตมาฝากพี่น้องเนาะอ้ายน้องทุกคนเนาะให้เป็นข้อคิดเนาะคนเฮาอั่นว่าการดำรงชีวิตคนเฮาแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เว้าให้ไผบ่ได้เนาะว่าซะมื้อนี้มีคำสุภาษิตว่าเมายอดเมา <laughs> เมาหยดหมดราคาเมาสุราหมดความสำคัญเมาการพนันหมดตัวเมาเพื่อนสัวหมดความดีเมาโสเภณีครอบครัวเพพังเมานอนเมานั่งเสียเวลาเมาตัณหาหน้ามืดตาลายเมาห่างกายลืมแก่ลืมเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อเมาผัวเมียลืมพ่อแม่เมาสาวน้อยสาวแก่ลืมเมียเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องพ้อกันบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังจั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องว่าผู้ข้าสิเฮ็ดคลิปหยังออกมาเนาะจั่งใดก็ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องอ้ายน้องเนาะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีครับ